One, two, three, come on!
Come on, come on.
สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของ PML สองพันยี่สิบ จำกัดทุกท่าน ตอนนี้ยังอยู่ที่เมืองละมามแขวงเซกองทุกท่าน ตอนนี้เป็นมื้อวันที่สองแล้วเนาะที่เฮามาเฮ็ดภารกิจ H1 ช่วยทีม สร้างทีมอยู่ที่เมืองละมามแขวงเซกอง ซึ่งเมื่อวานนี้ก็คือว่าผลได้รับถือว่าสุดยอดเนาะผู้นำเฮาเก่งผู้นำมีความสามารถผู้นำฮู้เวียกฮู้งานแล้วท่านมื้อนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะลงพื้นที่คุยงาน H1 เนาะช่วยทีม สร้างทีม ขยายองค์กรสร้างองค์กรให้กับทีมงานผู้นำ Super วี พี อยู่ที่เมืองละมามแขวงเซกอง ซึ่งบรรยากาศจะเป็นจังไดมื้อนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านติดตามเบิ่งเลยเนาะว่า ลงพื้นที่จังไดเว้าจังไดมีลูกค้าแบบใดเขาสนใจจังไดแล้วก็เฮาต้อนรับคนเข้าสู่ระบบธุรกิจได้แบบใดแน่ได้ท่านติดตามเบิ่งเลย สบายดีทุกท่านสบายดีกับยาทงไซปิซ่าเพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของ PML สองพันยี่สิบ จำกัดทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองละมามเนาะแขวงเซกองทุกท่านเนาะกำลังเตรียมตัวไปช่วยทีม สร้างทีมจัด H1 เนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สองเด้อไดเพราะว่าเฮามาตามคิวงานคือคือเอ่อวันที่สองถึงวันที่หกเนาะมื้อวานวันที่สองมื้อนี้วันที่สามแต่ว่าเป็นเป็นมื้อที่สองในการขับเคลื่อนก็คือผลตอบรับถือว่าสุดยอดเนาะบ่ว่าจะเป็นผู้บริโภคการรับสมาชิก เขามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจที่เขาจะมาซื้อกินซื้อใช้นี่นะได้ผลประโยชน์กลับคืนไปเนาะหรือว่าคนที่เขามาขับเคลื่อนระบบธุรกิจเขาก็รู้สึกว่าเห็นสองทางธุรกิจแล้วว่าเขาขับเคลื่อนจังไดเดินจังไดเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่จะให้ทุกท่านเบิ่งบรรยากาศในการช่วยทีม สร้างทีมจัด H1 เป็นรูปแบบใดแน่มีคนเข้าร่วมแบบใดมีบรรยากาศแบบใดและท่านก็ติดตามเบิ่งเลยเด้ออยู่ใน YouTube ในในในเพจของเฮาท่านสิเห็นขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ท่านได้เบิ่งสองทางว่าอนาคตไปนี่ท่านเข้าใจและเฮ็ดเวียกแบบนี้ ใส่ระบบขับเคลื่อนแบบนี้ แล้วก็ผลได้รับเป็นแบบนี้แต่มีโอกาสจะเกิด passive income ได้ฉะนั้นถ้าเฮาจะเกิด passive income ให้ใส่ระบบทำงาน แต่ก่อนท่านจะใส่ระบบทำงานได้ท่านต้องรู้จักระบบก่อน แล้วก็ท่านก็ต้องเรียนรู้ที่จะเฮ็ดเวียกในระบบก่อน หลังจากเฮาเข้าใจมันถ่องแท้แล้วส่งต่อได้แล้วเฮาต้องใส่ระบบทำงานแทนเฮาและ passive income ก็จะเกิดขึ้นฉะนั้นบ่แม่นว่า passive income เอามาเว้าเล่นบ่ได้ทุกท่านเอามาเว้าเล่นบ่ได้มันต้องเอามาเป็นความจริงเนาะระบบเหมือนกันขับเคลื่อนไปได้ต้องเรียนรู้ระบบตัวนั้นมาเป็นความจริง ถ้าท่านบ่เรียนรู้แล้วใส่ระบบบ่เป็นท่านจะ active ตลอดชีวิต แล้วก็เฮ็ดธุรกิจอยู่ไสบริษัทใดก็ active ตลอดชีวิตเออยามดุก็ได้ยามขยันก็ได้ยามมีไฟก็ได้ แต่ถ้าว่าเซาดุเซาขยันเซาเบิดไฟจอดทุกท่านฉะนั้นระบบมันเป็นตัวกำหนดทุกทางระบบนี่บ่แม่นระบบการจ่ายเงินโบนอกโบนัสต่างๆอันนั้นคือมันเป็นระบบการจ่ายเงินในแผนการตลาดของบริษัทอยู่แล้ว แต่ว่าระบบการสร้างทีม เอ่อ สร้างทีมได้มาแล้วเนาะ เฮาจะมีระบบสร้างทีมจังได สร้างได้แล้วเฮาจะมีการสร้างสาพัฒนาเขาจังไดให้เขามีความสามารถและก็เก่งและก็สามารถสร้างผลงานได้ในสไตล์ของเขา หลังจากที่ว่าเฮาพัฒนาคนแล้วเฮาสิรักษาเขาจังไดให้อยู่กับเฮา เดินไปนำกันกับเฮาแล้วก็ขับเคลื่อนกันเป็นระบบระเบียบเนาะหลังจากเมื่ออยู่กันแล้ว เขามีความสุขในการอยู่แล้วเฮ็ดจะได้เขาจะบริหารและปกครองกันเองได้ฉะนั้น BP-ASEAN 5STARS นี่มีคำตอบทุกอย่างใน H สามห้า Project ในท่านระบบของบริษัท PML สองพันยี่สิบ เนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันทุกท่านว่ามื้อนี้มีหยังแหน่จุดใดแหน่เดินจังไดเนาะเดี๋ยวท่านติดตามชมกันเลยสบายดีท่านสบายดีอ่านี่มาฮอดบอลเพิ่นสิร่วม H หนึ่งเด้อนี่มีแต่เจ้าภาพเพิ่นไปได้มื้อนี้พร้อมแล้วติ
พร้อม
พร้อมเนาะเออโอเคจัดการอยู่ไสนี่ตอนนี้
อยู่นี่แหละอยู่บ้านนุ่นมิไซเมืองละมามแขวงเซกองนี่แหละ
โอ้
อยู่สถานที่ก็อยู่เฮือนอันนั้นเวทีนี่แหละ
นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะเจ้าของเฮือนเนาะป้าเฮือนคือหยังเฮือนหรือพระราชวังนี่ <laughs> เออได้เปิดเบิ่งหรือบ่คลิปเมื่อวานนี่
เปิดเปิดเบิ่งแล้วโอ้ยสุดยอด
เปิดหัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตกผู้เดียว
พอไปเบิ่งบ้านนี่
หัวมันน่ะนะ
จะเบิ่งตัวแม่นี่นะ
เปิดเบิ่งแล้วเปิดแล้วหัวแตกหัววานนี่ว่ะ
โดย
อลังการ
เออ
หัวเพิ่นว่าสิไปเลยแล้ว
มันไม่ธรรมดาเลย
<laughs>
ไว้ลอย
เออ
หัวผู้เดียว
แบบตื่นเต้นหลายนะบอกวันนั้นนะเนาะ
อืม
เออบอกบ่ถือ
เนาะ
ไปเลยไปก็สู้เลย
ตื่นตื่นเต้นได้บ้านนี่นะโอ้ย
เนาะ
ลุยเลยลุยเลยมื้อนี้นี่เนาะ
บ่เคยได้ บ่เคยได้เงินบาทเดียวซ้ำนั้นแล้วมาตื่นแล้วบ้านนี่นะว่า
เนาะ ตื่นเลยเนาะ
ปากบ่ออกแล้วบ้านนี่นะเออถามได้ก็มันจะ
เนาะ
คัดๆแน่น่ะ
เอาคิดคิดบ่ถึงเลยเนาะ
เออคิดบ่ถึงว่าสิได้ซ้ำนั้น
เออคิดบ่ถึงแล้วก็เก้าแสนเก้าพุ่นน่ะ
คิดว่าสิได้จะประมาณสองแสน สามแสนคิดว่านะบ่คิดว่าสิได้เป็นเกือบเป็นล้านเนาะ
โดยบ่นั่นเพเพเมืองลาวเฮาจ่ายหลายแหมจ่ายหลายแฮงพุ่นแหละกลางคืนมาก็ยังว่าต้องต้องมาจ่ายให้ผู้อื่นๆอีกแขวงอื่นอีกสินะมันเป็นนั่นน่ะตามระบบมันมีออเซลอหยังอีกเด้มันมีหลายอันแล้วเฮียนหูไปแต่ละขั้น
สาธุแต่ให้มันดังเป็นเมืองลาวให้แข็งแกร่งคือเพชรซะ
อืมเอาเป็นตาดังอยู่ว่าฟังเว้านี่
เป็นตาดังอยู่แล้ว
เออเนาะก็ยังว่าคันคันมันมีคันมันได้ว่าซั่นน่ะอะได้ก็ได้แบบเข้าใจเนาะบ่แม่นได้แบบบ่มีที่มามันก็เอาเซ็นให้ได้จักมื้อเนาะสุว่าน่ะเอ้ามันก็ให้จะบ่เสียมันสิให้มาทางใดบ่มันต้องมีที่มาของมันน่ะนะคันเราเข้าใจที่มามันก็ยาวอืมโดยอ่าเดี๋ยวจะได้สิโอ้บ่อนนั่งเพิ่นก็ยังว่าเฮือนหรือพระราชวังก็ยังว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนพุ่นขนาดพระราชวังทางหน้ายังบ่แห้งแล้วนะอลังการเลย
อาจารย์พวกมันใช้ลูกจิ้มเดียวเล่นมากว่า
โดยโดย
เออพวกมันเป็นห่วงอะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ใส่เพิ่นไปไส
ไปการ
ไปการเนาะ
เออเขาไปทำถามได้
อืมโดยโดยอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสถานที่เนาะซั่นเนาะสถานที่เฮาจะคุยง่ายมื้อนี้เอาหม้องใด หันหน้ามานี่เนาะ
เออปิ้นหน้า
เฮาเฮาเอานี่มาบังตัวนี้ไว้เนาะ
เออเอา
ได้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 
ฉัน
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้เฮือนใหญ่แท้จังว่าเฮือนหรือพระราชวังก็ยังว่า โพดโพดได้นี่นะ เออ โอเคโอเค เป็นไงมื้อนี้เฮาเตรียมตัวจะได้มื้อนี้
เออ อันนี้ก็คือสิแม่นงาน H สอง เออ H หนึ่ง เนาะ
อืม
ที่เมืองเออที่บ้านโนมีไซ เมืองละมามแขวงเซกอง
อืม
เจ้าภาพเพิ่นก็สิแม่นท่านนางจันทดี พร้อมด้วยไอซีมอนไอคอนสวรรค์เฮา
อืม
ถือว่าเตรียมหาหางานถือว่ากาเกียมครั้งแน่แล้วมื้อนี้ สถานที่โอ้สุดยอดเลย
อลังการเนาะ
อลังการ
พูดน่ะ
มีตังของเตะ
มีตังของเตะพร้อม <laughs> หลายบอดหลายบอดนี่เจ้าภาพเพิ่นนี่เห็นบ่ สุดยอดแล้วมื้อนี้
หลาย
มื้อนี้พร้อมเนาะเต็มที่
พร้อมพร้อมเต็มที่
โดย
มีแต่ว่าให้คนคุ้ยมีหยังก็ให้สู้นำกันให้สำเร็จนำกันให้เป็นเฟสซีฟ
เนาะไปซีมันกัน
เป็น
โดย
นำกัน
สุดยอดเนาะ
สุดยอดหลาย
โอเคมื้อนี้นี่บ่บ่บ่ได้ไปการได้บ่นี่ลาการเลยเลยมื้อนี้
อ๋อพักผ่อน
พักผ่อน
ว่าขับขับเสา
ครับเช้าเนาะ
ก็บอกบ่ได้ดอกมันก็เสนอนำประธานใหญ่เพิ่นว่าขับเบียร์ซะ
อืม
แล้วมื้อนี้
<laughs> โดยโดยมื้อนี้เอาเอาเพลงของเราก่อน
เออเอา อันนั้นบริษัท เพชรเมืองลาวก่อน
โดย
เอาความรู้ความสามารถแล้วเอาปัวตัวเองนั่นแหละมีหยังก็ให้
เนาะ
มันสืบหน้าต่อไป
โดยโดย
ให้มัน พัฒนากว้างขวาง
โดย
บ่ให้มันแบบว่ามีหยังกับ ไปแนะนำ ผู้ผู้เฒ่าผู้ผู้แก่แล้วก็ผู้ผู้ป่วยผู้โซ ไปแนะนำเขา
อืม
คันว่าเขาบ่ซื้อเขาบ่เป็นหยัง เขาซื้อก็มันก็ เขาดีหั่นแหละ
ได้สุขภาพเขาเนาะ
ได้สุขภาพเขา
โดย
คือข้าพเจ้านี่ก็ตื่นนอนตอนเช้านี่ก็โอ้ยอลังการเลยมาแต่ยามนะลุยไปบอกมีแต่ว่ารอท่าว่าเขาสิมาหรือบ่มาตัวนี้แหละ
อ่าๆหากแต่ว่าเขา confirm แล้วเนาะเขาก็ยืนยันแล้วว่าสิมา
เออสิมาเขาว่า
โดยโดย
มีแต่ว่าบางคนก็มีแต่คนการ
อืม
นะบางคนว่าเออค่าเวียกมื้อนึงอยู่ห้องการนะนี่ยังโทรเช็คตลอดอยู่นี่นะ
โดยโดย โอเคโอเคอ้าวอ้าวเดี๋ยวเตรียมพร้อมสถานที่เลยบัดสบายดีทุกท่านเนาะตอนนี้เรากำลัง เตรียมงานเนาะอยู่ที่ เมืองละมามแขวงเซกองทุกท่านวันนี้มี H หนึ่ง กับคณะผู้นำได้ให้ทุกท่านเบิ่งบรรยากาศข้างในก็แล้วกันว่าเป็นจังไดกำลังเตรียมตัว นี่เลยที่มันเนาะ
เตรียมตัวเก็บของลงเนาะจัด จัดทีมจัดจัดขนมครับ
นี่
สบายดีสบายดี
นั่นเห็นบ่เมื่อวานนี้
สบายดี
ให้เบิ่งวิดีโอเมื่อวานนี่สั่น นี่มื้อนี้เนาะ เป็นจุดที่สองมื้อนี้ถือว่า <laughs> อันนี้เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังเบิ่งวิดีโอเก่าเพิ่นเบิ่งวาดนี่อยู่เอ้แบบ real time ได้เห็นคาที่คาตาเลยนะ
โอ้น่ะนาแม่นี่เราเราใส่ขึ้น
เห็นปุ๊บทวงใช้ปั๊บได้แสดงว่ามันต่างกันดอกนะเห็นปุ๊บเราเราใสเลยเราใสต่างเก่าแม่เราเออ
บ่โดยได้สุขภาพด้วยเนาะพ่อเนาะ
นี่เห็นว่าบรรยากาศ
โดยเดี๋ยวจะรอจะรอ
ดังทั่วโลกคนตัวธรรมดา
นี่เรื่องแม่เองดิเรื่องแม่เองบ่โอ้โดยโดยโดย
เนาะบรรยากาศทุกท่าน
โดยโดยที่เมืองละมามแขวงเซกองเนาะกำลังเตรียมกับคณะผู้นำเพิ่นเด้อกำลังเตรียมยังรอถ่ายอยู่เนาะจะน้อยเนาะเออพอดีมุ่งมุ่งเป๊ะเด้
ตอนตอนยังเราถาคน ตอนนี้เขายังเขายังมีไม่ไม่อยู่ติ
เตรียมตัว
โอ้โอเคจะเบิ่งวิดีโอถาเนาะเบิ่งวิดีโอถาก่อนเลย
เออเดี๋ยวเขามันขังกับน้องสาย
โอเคนี่กำลังเตรียมงานอยู่ครับเตรียมงานเพิ่น
เตรียมเตรียมสินค้าขายดีเอาตัวสินค้าขายดีโชว์เอา
มาเด้อเขาเตรียม
ใส่ขึ้นแม่น่ะใส่ขึ้นตาครับมือน่ะ
เออ
ใส่ขึ้น
มันกำลังปรับมาเลยบอกเป็นยังจะกินไปเรื่อยเลยพักไปต่อเลยหัวสีแต่ว่าร่างของเดียวสีที่เราเส้นมันว่าเขาต้องได้กินต่อนะแต่ว่าผ่านประสบการณ์ของคนกินนี่ก็เห็นผลเนาะศึกษาแต่ว่ายาดีเสียงสุดยอดแล้วเขาเบิ่งไว้นะไว้ตาเราก่อนกินก็ทั้งกินนี่ก็ต่างเลยตอนนั้นนาคนเป็นอันนี้เดี๋ยวนี้นาคนเริ่มชอบเริ่มใส่
บ่เรา
นาเสา
เราเราก็หาหันก็เก่า
เออนี่ก็แข็งแห้งของเก่าได้เดี๋ยวนี้คือว่าผลของยาดีเสียมนี่เห็นผลอย่างนี้ว่าศึกษาคือว่าสุดยอดค่ะผู้ใดเป็นพยานพะเยานะอยากจะกินอยากเป็นอยากกลัวก็เป็นกลัวตามระบบคือประธานเพิ่นว่านะต้องเอายาหนาก่อนมันแห้งสร้างสร้างเจ็ดชนิดเองนะแล้วมันกลัวอะไรเศร้าหกโลกเนาะในยาเนาะคือเอาหนักเลยเศร้าหกโลกหลังจากนั้นครับบ่มีเนาะกินประมาณคือคนเราได้ค่ะดีแท้ตามระบบคนแบบสามกองสามกองแล้วจะมุดมากินตามระดับกินอาคอเลสตาบ่หรือกินมา
บ่ใช่ก็ใจอีหลีที่เขาบ่ตัวเฮาตี
ใจดีบ่ตัว
ใจเกินคาดอีกบ่เอาถ้าตะมิดแม่คือว่าเขาสิได้เงินสิได้ประมาณได้มื้อนี้แม่คิดว่า
คือบ่ฮู้บ่จัก
รู้จัก
บ่บ่เกินแสนเนาะคือว่าในใจเนาะถ้าแสนก็ว่าหลายเนาะแม่นบ่แม่คำหลาว่าหลายเนาะมันก็เก้าแสนเก่าป๊าดโถ่
เรื่องความจริง
ได้เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี กันได้ที่ว่า
แม่คันเป็น วี พี แม่ล้านปลายมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าโอเคอ่าขอบใจได้ไหมเนาะขอบใจเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแม่สบายดี
นี่แม่ดวง
ซื้อยังแม่
ดวงมานี่
ดวงมื้อนี้อยู่ไสแม่ตอนนี้
อยู่บ้านพี่ใหม่
อ๋อมื้อมื้อนี้นี่แม่มาเป็นเจ้าภาพ H หนึ่ง ให้กับทีมงานแม่นบ่
ด้วย
เป็นจังได๋มื้อนี้ความรู้สึก
ผมรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมอันนั้นเกี่ยวกับอันนั้นสินค้าบริษัทของเพชรเมืองลาว
โดย เริ่มเริ่มต้นที่แม่ขามาจะได้ทวีตเลย
ทำอีกบ่
โดย
ทำอีกก็เลย
โอ้บ่ ตอน ตอนทวีตเนี่ยตอนตอนที่แม่แม่เขามาแม่ซื้อยากินด้วยจะได้
ทำอีกแม่หันน่ะซื้อยามากินกินยาแล้วก็มีความรู้สึกว่า แม่ก็มีรายอาการที่ว่าเจ็บเจ็บคอเข่าเจ็บเอวเนาะรู้สึกว่าดีอันนั้นดีแน่ลดพอแน่วันซาเนาะตอนนั้นก็ทายบ่สะดวกเนาะทายไปก็ประมาณ
บ่ใช่เข้าใจอีหลีที่เขาบ่ตัวเฮาตี
ใจดีบ่ตัว
ใจเกินคาดอีกบ่
เกินคาด
เอาถ้าทมิตแม่คือว่าเขาสิได้เงินสิได้ประมาณได้มื้อนี้แม่คิดว่า
ก็บ่บ่จัก
รู้จัก
บ่บ่เกินแสนเนาะคือว่าในใจเนาะถ้าแสนก็ว่าหลายเนาะแม่นแม่นบ่แม่คำหลาว่าหลายเนาะบัดว่าเก้าแสนเก้าบาดโถ่
เรื่องความจริง
อืม
ตำแหน่ง วี ไอ พี คันใดที่ว่า
แม่คันเป็น วี พี แม่ล้านปลายมื้อนี้ เดี๋ยวเด้ออ่าอ่า โอเคอ่าขอบใจได้ไหมเนาะขอบใจเนาะเด้อเด้อโอเคนี่แม่สบายดี
นี่แม่ดวง
ซื้อยังแม่
มือดวงมานี่
ดวงมื้อนี้อยู่ไสแม่ตอนนี้
อยู่บ้านใช่ไหม
อ๋อ มื้อ มื้อนี้นี่แม่มาเป็นเจ้าภาพ H หนึ่ง ให้กับทีมงานแม่นบ่
โดย
เออเป็นจังได๋มื้อนี้ความรู้สึก
ผมรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมอันนั้น เกี่ยวกับอันนั้น สินค้าบริษัทของเพชรเมืองลาว
โดย เริ่มต้นที่แม่ขามาจะได้ทวีตเลย
ทำอีกบ่
โดย
ทำอีกก็เลย
โอ้บ่ ตอน ตอนทวีตเนี่ยตอนตอนที่แม่แม่เขามาแม่ซื้อยากินด้วยจะได้
ทำอีกแม่หันน่ะซื้อยามากินกินยาแล้วก็มีความรู้สึกว่า แม่ก็มีรายอาการที่ว่าเจ็บเจ็บคอเข่าเจ็บเอวเนาะรู้สึกว่าดีอันนั้นดีแน่ลดพอแน่วันซาเนาะตอนนั้นก็ทายบ่สะดวกเนาะทายไปก็
แล้วก็หักแพงเนาะ นับถือนายบาทบาทโนนไม่ใส่เนาะ แต่นับถือหักแพงเบิดสมาชิก เพชรเมืองลาวเนาะที่ได้หนามาของมื้อนี้เนี่ย มื้อนี้เนี่ยพวกเรามาจุดที่สองเนาะ อยู่เฮือนนางจันทลีเนาะบ้านโนนไม่ใส่เมืองละมามแขวงเซกอง H หนึ่ง เนาะมื้อนี้งาน H หนึ่ง เนาะอยู่จุดที่สอง ห่างจากเฮือนมีเห็นว่านี่เนาะมื้อนี้เป็นเฮือนจันทลี จันทลีกับซีมอนเนาะเฮ็ดจุดหนึ่งเนาะ ดวงมื้อนี้กับอันนั้นมีเห็นเฮ็ดจุดหนึ่งเนาะเมื่อวานนี่อันนี้มื้อจุดที่สอง มื้ออื่นแล้วเป็นจุดที่สามเนี่ยแม่เสิร์ชเนาะ จุดที่สี่นี่คือสมณีบ้านพักโทน มื้อวันที่ห้าเนาะ จุดที่หกสุดท้ายนี่เป็นเฮือนข้าพเจ้าเองเนาะ นั่นทั้งหมดทั้งมวลคือสั่นที่เสนอให้บรรดาทานรับรู้เนาะตอนนี้ไปกับขอ เชิญประธานประธานดำเนินการเลยเนาะ
หลังจากบรรยายแล้วเดี๋ยวให้แม่คำหลาเพิ่นสรุปให้ว่าเป็นจังได เนาะรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม เนาะอยู่ที่เมืองละมามทุกท่าน แขวงไส้กรองนั่นเอง อืม สุดยอดลายผู้นำเฮาแต่ละคน
มาเราว่า
เอานี่แม่แม่แม่คำละเอานี่ไว้ มอบให้ซองแม่เพิ่น อืม
มอบไปเลยวะ
บ่แม่สรุปก่อนว่าไผสิเอาอิหยังไผสิสมัครแนวใดก็จังมอบสุดท้ายก็ได้
นี่เนาะเฮามาฮอดนี้ก็เพิ่นว่าอธิบายเบิดเลยเนาะเรื่องสุขภาพความงามเนาะสินค้าหยังทั้งหมดก็ได้ฟังทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ฟังมาแล้ว และในมารวมอยู่นี่ภายในสิ ซื้อสินค้าว่าซั่นสิสมัครว่าซั่นซะอยากรู้ว่าภายในสิสมัครสิเปิดบิลนะแล้วก็สิซื้อยุกซื้อยา หยังก็ให้ซื้อเลย ก็คือมือคือกันกับผู้ชุมบ้านนี่แหละเออ หลังจากนั้นก็ได้กินข้าวกินน้ำก่อนได้เพิ่นก็สิมีเบิกโบนัสโบนัสให้กัน เออใครสิซื้อก็ซื้อสิเปิดบิลว่าหรือว่าสิสมัคร เขาเลยก็คือเพิ่นว่าสมัครกันสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินกีบเฮาแสนหกสิบพัน ได้สบู่สามก้อน แล้วก็มีเอกสารคู่มืออีกเพราะว่าเพิ่นประกอบให้เนาะ หรือว่าโอ้สมัครแล้วข่อยสิอยากขึ้นตำแหน่งไว้เนาะคือสองคนเมื่อวานนี้เนาะ ก็อัพเป็น วี ไอ พี เลยก็แม่นซื้อยาสองขวดยาแดงอัพเป็น วี ไอ พี เลยได้ตำแหน่งเลยได้ตำแหน่งก็ได้ได้เข็มตัวนี้แหละเพิ่นสิมอบเข็มตัวนี้ให้เลย เข็มตัวนี้คันคือทหารเฮาก็ว่าสั่นนั่นแหละซะซะเออได้สั่นนั่นแหละว่าซั่นเออแต่เพิ่นให้เพิ่นให้เข็มตัวนี้เนาะมันเข็มตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งเลยว่าซั่นซะ เออคันว่าว่าโอ้ข่อยบ่ บ่ปิดและบาทเดียวเนาะสิซื้อสะสมไว้ก็สุดแล้วแต่เฮาเนาะเบิ่งความพร้อมเฮาหรือไผอยากสมัครแม่ป้าว่าจังได๋ได้ฟังแล้วสุขภาพเป็นจังได๋สิสมัครบ่สิซื้อยาบ่ ซื้อเลยเออหรือว่าสองคนนี่ว่าสิสิเปิดบิลบ่ว่าโอ้ข่อยฟังนี่ข่อยสิเฮ็ดเลยแหละ
เลยที่ยา
อยากได้เงินอยากได้คำพอหมู่ก็ได้เงินเนาะเฮาก็อยากได้คือกันกับก็เปิดบิลบ่เป็นหยังเปิดบิลโลดหรือว่าสิเอาแบบสะสมบ่หรือว่าอยากได้บาทเดียวก็สุดแล้วแต่เฮาได้ เออเพิ่นจะสมัครให้เมียเพิ่นก็สุดแล้วแต่แล้ว
สมัครให้เมีย
เออสมัครให้เมียจะก็สมัคร
นำกันก็บ่ได้บ่สมัครเมียผัว
บ่แล้วเมื่อ
สมัคร
ไปรหัสมัน
บ่ บ่บ่เราไปเที่ยวหันเขาให้ซื้อเดียวไปเที่ยวเด้เขาเขาบ่ได้ให้นำกันเด้
เออซื้อ
ซื้อไปซื้อเหล้าได้เวลาไปเที่ยว
เที่ยวลูกหลายเนาะ
เออ
ผัวได้ไปเมียบ่ได้ไป
สิว่าอ้าวข่อยคือบ่ได้ไปเพิ่นสิว่า
ผู้เดียว
น้อยใจแล้วข่อยเพิ่นว่ามีแต่เพิ่นไปเพิ่นสิว่า
น้อยใจ
เออ
ไปตามเมียไปตาม
ในบ้านเลยสมัครตาม เฮาสมัครอันนั้นหั่นเฮาได้คะแนนตัวคะแนนหั่นก็เป็นเงินมาโอนให้เฮาเงินคะแนนต่างหากตัวนั้น
ยังบ่เข้าใจเลยยังบ่เข้าใจยังงง
บ่นะแม่อธิบายรถ แม่อธิบายลูก
ไอ้ดงใหม่สมมติว่าเขาไปร่วม ได้พันห้าคนไปร่วมก็ได้สบู่สามก่อนต้องได้เป็นไรไปร่วมเพื่อนเจ้า
ค่าสมัครนะค่าสมัครสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินกีบเฮาเซ็นหกสิบพันได้สบู่สามก้อนสาวเออเออสบู่สามก้อนมีเอกสารอีกหลังจากนั้นประธานจะซื้อสินค้ายังจะสะสมเป็นคะแนนเขาจะไล่เงินกลับคืนให้เฮาอีกคันเฮามีสมาชิกอีกต่อโต้เฮาเฮาก็ได้คือกันเฮาซื้อใส่รหัสเฮาเองก็ได้ถ้าบ่มีสมาชิกแค่คนเฮาซื้อกินซื้อใส่ก็ได้
เราก็จะขายให้หมู่คู่ขาย
อืม
จะเป็นหัวหน้าอีก
นั่นแม่นนั่นนั่น
แม่เขาก็ย้อนไปชื่อน้องปลานั่นแหละย่างย่างก็ได้ขับรถก็รถบ่มี
แม่เฒ่าเข้าใจได้ไหมเฒ่า
บรรยากาศหลังการบรรยายเดี่ยวเนาะนี่โอเค
จะมักตัวไหนสบู่ตัวไหนจะมัก
หลังการบรรยายเนาะบรรยากาศหลังการบรรยายคอยสรุปเนาะรายการซื้อขายบิดเสร็จต่างๆ
เป็นนั่งกินข้าวจังซี่ที่คือนั้นลันปลาใส่ในมือฮอนแต่เขาปาดแล้วเอาแล้วลูกใหญ่ได้สิบปลายลูกแล้วก็มีตัวแบบที่เนื้อมันคือมีมันฮ้อนฮ้อนกลางคืนในคำก็นอนบ่หลับมีบ่ยาบ่น้ำเคมีแบบนางเคมีมีบ่ยาเฮาก็
ตัวล้างสารพิษล้างเคมี
มีบ่เป็นถามของคนมีไว้นำ
เดี๋ยวสอบถามให้เรา
ล้างเองดูนอก
ดีท็อก
มากันเมียนก็ให้มันเอาอันนั้นเลยบ่เป็นว่าเฮ็ดให้แม่ว่าซั่นเพิ่งแต่เดือนสิบอยู่ต้องเร็วก็ลงหมอนี่ก็ปาตัดปาดแล้ว
เชิญชาเสียในไหน
บอกคือ
นี่แหละ มื่อแรกพบกันมื้ออื่นอาจจะบ่ได้ได้มานี่คนว่าเขาใช่เอาไปสิไปเอาก็อยากจะบ่มาอีก
อันไปเอาก็มาแล้วเนาะบินก็บินบ่ได้บ่มีปีกโทรมา
ไปให้โน่โน่
เดี๋ยวเฮ็ดเอาโอ้ยอาจารย์นั่นคือสิปาเด้อเนาะแม่นี่เนาะตัวบ่มีเสียงโทรหาจักเทื่อฟ้องอยู่อันนี้เด้ทำบ่แม่นหัวหน้าเพิ่นโตอ่าอาจารย์นี่นะหอยคือเสียง
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.